สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูช่องทางน้ำออก ที่ประตูกันนะครับมันจะมีอยู่3ช่องทางอยู่ใต้นี้ครับ นี่นะฮะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ1ช่อง นี่ฮะ2ช่อง แล้วก็ช่องที่3อยู่ท้ายสุด นะครับ3ช่องนี้นะครับลองดูนะครับห้ามตันเด็ดขาด ถ้าตันนะครับน้ำจะเข้ารถได้กรณีที่ ไม่ว่าจะล้างรถหรือ ฝนตกนะครับน้ำมันจะเข้า ปกติประตูรถเราเนี่ย มันจะ เรียกว่าเป็นที่รับน้ำอยู่แล้ว เขาก็เลยทำช่องทางน้ำออกมาให้นะครับคือถ้ามันเข้าและออกตามช่องของมันตามปกติเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเกิดความไม่ปกติขึ้นมาเราจะสังเกตได้ว่าน้ำเนี่ยมันเข้ารถ และส่วนมาก ที่มันจะเข้าออกมาคือครับเนี่ยสังเกตตรงนี้ฮะ ถ้าน้ำมันมีซึมออกมา ตามใต้รอยพลาสติกตรงนี้ น้ำมันจะเข้าไปในรถได้นะครับทำไมน้ำมันถึงเข้าซึมมาตรงรอยพลาสติกนี้ได้ก็ ข้างในแผงประตูเราเนี่ยครับมันจะมีไอตัวแผงพลาสติกกันน้ำอยู่ หลายคนงงว่าน้ำมันเข้ามายังไงทำไมมันถึงเข้ามาได้มันเข้ามาได้ครับนะฮะ ช่องตรง กระจกพวกนี้ครับ ที่ทำไว้เนี่ยฮะ น้ำมันสามารถเข้าได้อยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติ มันเข้าตามร่องพวกนี้ครับเข้าได้หมดฮะ เนี่ยครับ เวลาฝนตกมาน้ำมันจะซึมเข้าตามช่องกระจกตรงนี้แล้วลงไปด้านล่างนะครับ มันจะเข้ามาข้างในแผงประตูเราเนี่ยจะมีพลาสติกที่กันไม่ให้มันออกมา ไม่ให้มันออกมานะครับ ถ้าเมื่อไหร่น้ำมันซึมออกตามร่องพลาสติกตรงเนี้ย น้ำเข้ารถแน่นอนครับ เราต้องอุดประตูให้ดี นะครับถ้ามันออกปกติมันจะออกตามช่อง ที่ เขาทำไว้นะครับเนี่ยฮะช่องน้ำ เพราะฉะนั้นไม่แปลกครับที่คุณเปิดแผงประตูมาหรือว่า ถอดลำโพงออกมาจะเห็นเป็นคราบน้ำหรือว่าเห็นเป็นรอยสนิมกินอยู่ตามขั้วลำโพงอะไรอย่างเงี้ยฮะ อย่างที่บอกครับคือประตูเนี่ย มันออกแบบมาให้รับน้ำอยู่แล้วฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่ไอ้รูระบายน้ำตรงนี้มันตันครับน้ำก็จะ ขึ้นมาข้างบนเนี่ยฮะ นะครับหรือแผงไอ้พลาสติกที่กันน้ำด้านใน มันชำรุด หรือกาวขอบที่เขาซีลไว้มันชำรุดมันก็จะทำให้น้ำซึมออกมาจากด้านอื่นมันจะมาโผล่ตรงขอบพลาสติก น้ำมันก็จะเข้ารถเราได้อันนี้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ สาเหตุอื่นๆถ้ามาจาก พวกขอบซีลยางพวกนี้ฮะ อันนี้เราอาจจะแก้ได้ยากหน่อยอาจจะต้องพึ่งพาทางศูนย์นะครับ มันเข้าได้อยู่แล้วฮะลองดูนะครับเวลาเราปิดประตู ดูครับตรงมุมเนี้ย แทบไม่ได้สัมผัสกับยางเลยยังไงน้ำก็เข้าได้แต่ถึงเข้ามามันก็ต้องไหลออกไปตามระบบของมันฮะมันไม่ควรจะผ่านยางขอบประตูตรงนี้เข้าไปในรถได้ หลายท่านบอกว่ามันเข้ามาจากด้านหน้า นะครับก็ต้องดูซีลยางตรงนี้ นะครับดูนะครับ เนี่ยมันเหมือนเขาเหมือนออกแบบมาให้เหมือนเป็นรางน้ำฝนเลยนะครับดูดิ น้ำเข้านี่ออกนี่ปึ๊บนี่เห็นไหมครับดันไปออกทางนู้นเพื่อไม่ให้เข้ามาข้างใน ถึงถ้ามันจะกระเด็นเข้ามาข้างในมันก็จะมาติดตัวนี้อีกตัวนี้อีก นะครับถ้าน้ำเข้า ถ้าไม่ใช่เข้าจากทางแผงประตูนะครับเข้าจากช่องอื่น ให้สันนิษฐานก่อนเลยว่าโครงประตูเรามีปัญหาแล้ว อาจจะบิดเบี้ยวหรือว่ายางขอบประตูเราน่าจะมีปัญหา นะครับ ลองดูครับ